คือว่า หอมแดง ผักบุ้งเขาเอาใส่ก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าเราก็ไปขโมยมา เอามากินกับส้มตำ ขอให้น้องแตนสู้ๆนะ ขอบคุณค่ะ จังสีได้แม่เว้ย
แล้ว
หอมแดงกินกับส้มตำนี่จะอร่อยนะคะทุกคน
ขนุนน่ะ มันอยู่ในน้ำแข็งนะ มันก็เป็นแบบเนี้ย
มันฉ่ำ มันฉ่ำ
เออ มันฉ่ำ อร่อย
ขนุนอย่าไปแช่เย็นเลย มันถ้าแช่เย็นนานๆมันจะฉ่ำ
เนี่ย
เหมือนมันเป็นน้ำ
เสียดายเนาะ ไอเราก็อยากกินเย็นๆก็ไปแช่มัน
หอมแดง
โอ้ เออ อร่อยอยู่เด้ แช่เลย เออ ขอบคุณทั้งสี่เลย
เมื่อกี้เขาเพิ่งกินข้าวไป แล้วก็กินยาไป แล้วก็กินข้าวอีก ยังไม่ถึงชั่วโมงเลยเนี่ย ก็กินข้าวสองครั้งแล้วเนี่ย ก็กินยา 2 เม็ดหรือเปล่าเนี่ย
ไปซื้อสมุด
ก็ของขวัญด้วย ไม่ทันได้มอง
มันไปดูดน้ำมันรถไถแล้วพวกนี้
เงินบริจาควัดหมดหรือยัง ไม่รู้เหมือนกันค่ะ ไม่ใช่พระ ตาไม่ลืมหมดนี่ ไม่ได้ใส่ผ้าเหลืองนะนี่ เงินตาไม่ได้ตั้งถามนะ ตาบอดสีบอดเสือไล่ท่านทายอยู่ เหลืองเออเฮ้อยังค่อยถามกันจะไข่หรือบ่ ข่อยเป็นสีกาเลย ของมันเป็นพระเลย สิถามหยังกับเบิ่งโพดเบิ่งโพด เบิ่งได้แม่เว้ย เบิ่งแน่ทุกเจ้า นั่งกินตำบักหุ่งอยู่ถามบริจาคเงินวัดว่าซั่นว่า อยากฮู้เรื่องเงินวัดเงินวาก็ไปเขาวัดเขาวาเบิ่งแหน่เด้อ ไปถามเจ้าอาวาสเบิ่งโลด เออ อย่ามาถามสีกา มันเผ็ดตอนนี้จะถามกวนนะเด้อ ปากดีเนาะว่าสั่นทุกเจ้าก็สร้างว่าเม่นดีเนาะ เม่นดีเขาก็บ่ได้เว้าอย่างนี้ล่ะพุ่นน่ะ สวยจ้าป้าแตนจังซี่ เขาก็ยิ้มอย่างเดียวแล้ว รักนะจังซี่เขาก็ยิ้มอย่างเดียวแล้ว คันเจ้าเม่นบ่ดีมาก เขาก็ซัดโดนแล้ว โย่เขาก็มีปากคือกันได้
ศาลาหลังละเท่าไหร่
เจ้ามีมือเม่นเขาก็มีปากเบาตัวเนาะ
อาจารย์
เขาสิให้เจ้าเว้าหยังกระรอกกระเดือแท้
ศาลาหลังละเท่าไหร่
ไม่
ศาลา
ข่อยยังหิวข้าวอยู่
เออ
น่าจะแสนกว่า
สามหลังเลยเหรอ
ก็ อยู่ว่า
แซ่บบ่ค่ะแซ่บอีหลีเด้อ
บอกหมดสามหลังกันไหม
หลังละหลังละ
แสนกว่า
เขาถามว่าหลังละ
เอาหลังละสิหลังละประมาณ40,000 กว่าบาท
อารมณ์เสียแต่พ่อดีนะ
อืม
ใช่ค่ะคนเราก็เป็นคนเหมือนกันนี่แหละถ้าคนเราเม้นดีๆมาเราก็ตอบดีๆใช่ไหมคุณอยากฟังเราพูดเพราะๆคุณก็ต้องเม้นดีๆเข้ามาแต่ถ้าคุณไม่อยากฟังเราพูดเพราะๆกระดามันจะเรากระดาขึ้นตัวเนาะ เออ เจ้าก็มีปากเดียวพวกข่อยอะ เม้นดีๆมาเราก็พูดดีๆเราก็คนเหมือนกันแหละเราก็มีอารมณ์หลายๆอารมณ์เหมือนกัน อารมณ์พูดเพราะอารมณ์พูดไม่เพราะมีหมดแหละ คุณอยากฟังเขาพูดเพราะกับคุณอ่ะคุณด่าเขาแมวที่ไหนเขาจะพูดเพราะกับคุณอ่ะ แม่อยู่บอกทุกเจ้า อยากฟังคนพูดเพราะๆด้วย มันนี้วันพาเปล่าท่านวะจ้าจ้าจ้า อยากฟังคนว่ามวนผมมาหายห้ากวนมันก็บ่ได้ยินคำมันมวนแล้ว ว่าเพชรเพชรเพชร เรากินแล้วกัดหอมแดงเข้าไปด้วยมันจะสดชื่นนะคะทุกคน ลองกินนะใครที่เป็นหวัด บ่อยๆเนี่ย กินส้มตำเผ็ดๆแล้วก็กินหอมแดงเข้าไปด้วยนะคะทุกคน มันจะซ่วงจมูกซ่วงหูดัง
เสื้อเองนะทีเนี้ยเสื้อเองนะ
ทั้งเผ็ดทั้งแสบทั้งจมพร้อม
เดี๋ยว เดี๋ยวแต่จานเปล่า
คนอีสานแมนค่ะคนอีสานนี่แหละ
ก็นี่ละ
อันนี้คือตอนปลาแดกนะคะทุกคน
ที่ออกไปฮอดบานม่วง
นี่ตอนปลาแดกเราก็ แต่ว่าป้าไม่กินหัวไม่กินหัวปลาแดกได้ไปหน่อยเลย แต่ว่ากินตัวมันอยู่
นี่แหละอันน้อย
นัว
ทำไมมันเล็กขนาดนี้แล้วมัน
ปลาแดกต้วง
เพราะว่ามันใช้พอมันใช้ทาบ้าน
ปลาแดกต้วงเมืองสกล
ใช้แล้วมันทิ้งเลยไง แกมีก็เลย
มัน เหมือนไอ้มนเลยเนี่ย
น้อยกว่า
ตัวน้อยๆ
เนี่ย
อะไรมันจะเซ็ตเนี่ย
ไม่ซื้ออันใหญ่มา
นั่นสรุปแล้วไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายเลย
ตำก๋วยเตี๋ยว
ที่บอกว่าเขาว่า ว่าเป็นแต่แรกใช้หมดแล้วส่งเขาโทรถาม
ร้านใดยายแซ่บอยู่บ่ตำกินอยู่เฮือนพี่น้องเอ้ย สามมนเป็นคนตำแต่ว่าปลาแดกก็ซื้อมาได้สกลนครพุ่นล่ะ คนตำก็ตำแซ่บอยู่ปลาแดกก็นัว มันจะเข้ากัน
นี่ยัง
กินก็หอมแดงเลย แซ่บ
ปลาหัวใหญ่
ใครไม่เคยลองลองนะคะ ทุกคน ส้มตำกับหอมแดงแซ่บเป็นแซ่บเลย
รู้ก็ได้ดู
ลุงไปไหนคะไปซื้อฐานพระค่ะ ไปดูฐานพระมาตั้งพรุ่งนี้เอาเย็นนี้จะเบิกเนตรพระพุทธรูปที่นำมาไว้ที่
ห้องเนี่ยเธอ
ลานปู่ค่ะ
นั่นเหรอ มันเรียมแอมข้าง แอมข้างอ่ะ
ตอนประแดกพี่น้องเอ้ยอันตอนหนึ่ง
เราเดียวซื้อเห็ดเอ็มจี
แล้วกัดหอมแดงเข้าไปด้วย
เมนูที่เราไงเซิน ตัวตีนใจเยอะคงเยอะเลย มาทำ30 บาท30 บาท
ก็ตำขนม ตำก๋วยเตี๋ยว
ตำก๋วยเตี๋ยวก็มีบ้าง
เพิ่งเคยเห็นนี่แหละ
เธอไง ลูกเอ็มเลยเนี่ยแต่
ตำก๋วยเตี๋ยว
เนี่ยหนุกเลย
โอ๊ย
โมโม
ประแดกร้ายขนาด
เอาไว้ให้ป้าจำก็ข้าวเหนียว
มาจับไม่ได้สีขวกสีขวกเลยนะ
ทุกคนเป็นเลย
สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ
ต้องทำยุ่งเขายังไง
นั่นแหละ ให้ริมมันจะไปไหนก็ช่างมันแต่ให้ริมมันชนเอ็นตลอด ชนเส้นเอ็น